วิธีใส่กิ๊บหนีบผมนะครับนี่ นี่นะครับ หลายคนก็ ใส่ไม่เป็นนะครับวิธีกรณีที่ หลุดนะครับหลุด นะ นี่ครับอุปกรณ์สำหรับใส่ก็มีเนี่ย มีแค่สองชิ้นนะครับมีสปริงกับ สลัก นี่ ครับ ครับ วิธีใส่ นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับแล้วก็หันด้านสปริงนะครับเดี๋ยวเทคนิคการใส่ หันด้านสปริงที่เป็นขายาวๆนี้ มาด้านนี้ครับในลักษณะนี้นะครับนี่ นี่ วางเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยว ก็ใส่ ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะแล้วก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปให้ได้รูป สปริง ครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับขาสปริงเห็นไหมครับ อืม นี่นะครับ จากนั้นเราก็กดใช้หัวแม่มือกดเข้าไปนะครับ ให้ตรงรูนี้นะครับ กดเข้าไปนี้ จากนั้นนี่นะครับเราสลักใส่เข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปตาม รูสปริงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จครับผม นะครับ เป็นเทคนิค ง่ายนิดเดียวครับในการใส่ นะครับ ก็จัดรูปแบบสปริงให้ เข้าที่ดีๆนะครับ นะครับ เอามาแชร์กรณีที่ คนในบ้าน ใช้งานแล้วหลุดนะครับก็เอาไปลองใส่ดูครับนะครับ ก็ ก็ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับบางท่านก็ ทำไม่ได้ก็ต้องซื้ออันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แชร์วิธีการ ใส่ นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเรามาแชร์ ให้ดูกันง่ายๆสไตล์ โดยนักเรียนหลังห้องแปดนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามช่องก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ